ตั๊กแตน ชลดาไม่ทนหลังโดนสะกิดแผลเก่า ต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับตั๊กแตน ชลดา และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมานานหลายสิบปี ก็ทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ล่าสุดตั๊กแตนได้มาโพสต์คลิปขณะที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวที แล้วคล้ายว่ามีคนเอารูปอะไรมายื่นให้เธอดูหน้าเวที เธอจึงพูดใส่ไมค์ว่า จริงๆแล้วการที่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตาม คนคนหนึ่งก็มีความซื่อสัตย์ในเรื่องของความรัก แต่ว่าถูกกระทำมันไม่ใช่เรื่องน่าขำนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่แสนเจ็บปวดของคนคนหนึ่ง โดยเธอมองลงไปที่คนแซวแล้วพูดต่อเป็นภาษาอีสานว่า เข้าใจอยู่ว่าหยอก แต่คอยสร้างเจ้าอีหลี แต่ก่อนที่บรรยากาศจะเข้าโหมดดราม่า ก็มีเสียงทีมงานพูดใส่ไมค์มาชงมุกให้สาวตั๊กแตนว่า เกลียดคนที่เอามาให้ดูหรือเกลียดคนในภาพ โดยนักร้องสาวก็พูดไปอย่างขำๆบอกว่าเกลียดคนในรูป ล้อมหัวเราะเรียกบรรยากาศสนุกสนานกลับคืนมาและตบท้ายก่อนเข้าเพลงว่า ก็ช่างมันเถอะ แต่ทุกวันนี้อยากจะบอกเหลือเกินว่า ถ้าไปบอกเขาได้ บอกว่าขอบคุณมากนะ ที่เดินออกไปจากชีวิตฉัน โดยตั๊กแตนได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่น บ่อยครั้งที่เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตจะมีคนชอบพูดถึงหรือแซวเรื่องอดีตของตั๊กแตนในขณะที่แสดงอยู่บนเวที แตนอยากจะบอกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งซื่อสัตย์กับเรื่องราวของความรักแล้วถูกกระทำมันไม่ใช่เรื่องน่าขำหรือเรื่องตลก มันเป็นเรื่องที่แสนเจ็บปวดของคนคนหนึ่ง เข้าใจนะคะว่าหยอก แต่แตนก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงอีกแล้ว ฉันลืมไปนานแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขกับตรงนี้มาก ฝากถึงแฟนๆไม่ต้องพูดถึงให้แตนได้ยินอีก แตนไม่อยากได้ยินและไม่อยากจะรับรู้ ต่างคนต่างอยู่มันจบไปนานแล้ว ขอบคุณนะที่เดินไปจากชีวิตฉัน #ตั๊กแตน ชลดา